ข้อที่80ดูกระครหบดีทั้งหลาย อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล5ประการเหล่านี้5ประการเป็นไฉนนะถ้าปฏิบัติศีลล่ะเพิ่มศีลดีขึ้นดีขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น ดูกระครหบดีทั้งหลายคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลย่อมได้รับกองโภคะใหญ่อันมีความไม่ประมาทคือการลดกิเลสเป็นเหตุ อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่งแห่งศีลสมบัติของคนมีศีล เนี่ยคนลดกิเลสคนช่วยเหลือผู้อื่น นะคนลดกิเลสคนช่วยเหลือผู้อื่นมีศีล นะก็จะได้รับกองโภคะใหญ่ แปลว่าสิ่งดีๆทุกมิติก็จะเข้ามาในชีวิตจะเป็นปัญญาดีสุขภาพดีมิตรดีโอกาสดี สิ่งแวดล้อมดีองค์ประกอบดีๆต่างๆทุกอย่างของกินของใช้ที่ดี ของกินของใช้ที่ดีที่มีประโยชน์ เห็นไหมเนี่ยถ้ามีศีลเราจะได้กินได้ใช้ของกินของใช้ที่ดีมีประโยชน์ นี่ตั้งแต่มีศีลมามีของกินของใช้ที่ดีกว่าเดิมไหม อ๋อดีกว่าเดิมเนาะตอนไม่มีศีลเป็นไงโอ้ไปกินไปใช้อะไรก็ไม่รู้เนาะขนาดมีเงินมีทองเนาะยังกินพิษเยอะแยะไปหมดเลยทั้งกินพิษทั้งกินผิดเนาะ ทั้งกินพิษทั้งกินผิด เป็นไงมีศีลมีปัญญามากขึ้นไหมมีปัญญามากขึ้นมีของกินของใช้ที่ดีมากขึ้นไหม เราได้ของกินของใช้ที่ดีมากขึ้น ได้มิตรดีมากขึ้นได้โอกาสดีมากขึ้นสิ่งแวดล้อมดีมากขึ้นปัญญาดีมากขึ้นเนาะ มันมีอะไรดีๆดีๆดีๆมากขึ้นทุกมิติเลย มันจะดีมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆนะแม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญาเนี่ยจะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลย ปัญญาแง่นั้นเชิงนี้แง่นั้นเชิงนี้จะมากขึ้น นะสิ่งดีๆทุกอย่าง จะมากขึ้น นะ แม้แต่องค์ประกอบดีๆทุกมิติแหละนะจะมากขึ้นทั้งนั้นเลย นี่แหละนะเพิ่มศีลเข้าไป นะได้รับกองโภคะใหญ่อันมีความไม่ประมาทเป็นเหตุเนี่ยไม่ประมาทนี่คือการเพิ่มอริยศีลที่กำจัดกิเลสได้ไปเป็นลำดับลำดับคือกิเลสลดลงลดลงอ่ะกิเลสหายไปหายไปหายไปเป็นลำดับ นะกุศลมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับก็จะได้กองโภคะใหญ่ ลดกิเลสและช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยคือศีลที่สมบูรณ์ ลดกิเลสและช่วยเหลือผู้อื่นคือศีลที่สมบูรณ์นะนั่นแหละสมบูรณ์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลย อีกข้อหนึ่งเกียรติศัพท์อันงามของคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลย่อมขจรไปอันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สองแห่งศีล สมบัติของคนมีศีลนะแต่ว่าในหลวงรัชกาลที่9ท่านลดกิเลสกำจัดกิเลสท่านช่วยเหลือผู้อื่นนะเกียรติศัพท์อันงามนี่ขจรไปทั่วโลกเลยนะ เป็น King of the King เลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่เกียรติศัพท์อันงามก็จะกระชอนกระจายกระจายกระจายไปผู้ใดที่ลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นจะมีเกียรติศัพท์อันงามจะกระจายไป แม้แต่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะไปเห็นฝรั่งจมน้ำจมตมเป็นไง ที่ไหนที่ภูเก็ตป่ะที่ไหน นะมีปีหนึ่งนะแล้วเขาก็ไปช่วยนะโอ้โหยอมให้ฝรั่งเหยียบตัวเองขึ้นมาเลยนะช่วยเสร็จเดินหนีเลยนะ ไม่เอาอะไรเลยฮะ กระบี่เหรออ๋อที่กระบี่ ช่วยเสร็จเดินหนีเลยนะ เดินหนีไม่ใช่ฝรั่งเดินหนีนะคนช่วยเดินหนีเลยนะเดินจุ๊บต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 ุ๊บหนีเลยนะโอ้โหดังไปทั่วเลยนะ ไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยนะเอาตัวเอง ไปช่วยเหยียบโอ้โหให้เหยียบขึ้นมาเลยนะ ให้เหยียบขึ้นมาเลยฝรั่งจมโคลนน่ะจมโคลนในทะเลหรือในอะไรในเลนน่ะลมจมเลนน่ะนั่นนั่นนั่นน่ะโอ้โหดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา <laughs> นี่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 แหละนี่แหละนะ มีนะช่วยขึ้นมาเนี่ยโอ้ ไปช่วย นะจมเลนจมโคลนดีนะไม่ใส่บูทด้วย <laughs> ใส่บูทแล้วก็แล้วเลยนะนั่นแหละนะ ช่วยเสร็จเดินหนีเลยนะไม่เอาอะไรเลยโอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจมากดูสิขึ้นไม่ได้นะขึ้นไม่ได้นะดูสินะ ขึ้นไม่ได้ก็เหยียบเราเลยว่างั้นนะ โอ้โหฝรั่งขึ้นไม่ได้เนี่ยเอาให้เหยียบขึ้นเลยนะนั่นนั่น โอ้โอ้โอ้ ขึ้นไม่ได้แต่ฝรั่งถอนขาไม่ขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้ ไม่มีที่ยืนน่ะมันไม่มีอะไรยืนเลยนะไม่รู้จะทำยังไง เหยียบเลยว่างั้นเอาให้เหยียบนะนั่นนะโอ้โห นั่นน่ะ คนธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่มีน้ำใจนะให้เหยียบ โอ้เหยียบไปได้นะ คนมีน้ำใจเดินหนีเลยนะช่วยขึ้นเสร็จเดินหนีเลยฝรั่งงงเลยนะอะไรวะ <laughs> งงเลยเดินหนีเลยเนี่ยเดินหนีเลยโอ้ อาจารย์ประทับใจจริงๆเลยนะนี่เกียรติศัพท์อันงามเนี่ยนะโอ้ขจรไปทั่วเลย เดินหนีเลยไม่เกี่ยวไม่ อยากได้อะไรเลยเดินหนีเลย โอ้ ไม่อยากได้แม้แต่รอยยิ้มและคำขอบคุณดูสิ นะไปขึ้นเรือเฉยเลย <laughs> เนี่ยคนมีน้ำใจ นี่แหละมีน้ำใจนี่แหละคนมีศีล เกียรติศัพท์อันงามกระจายไปทั่วเลยกระชอนไปทั่วเลยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยโอ้โหดีมากเลย นะโอ้โหอาจารย์ประทับใจเขานะไปช่วยแบบ ฝรั่งไปขึ้นมาไม่ได้ยอมให้เหยียบขึ้นมาเลยนะเหยียบไปได้เสร็จแทนที่จะแม่ขอคำขอบคุณขออะไรอะไรไม่เดินหนีเลย เดินหนีเฉยเลยนะน่าประทับใจมากเลยเนี่ย ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้นี่แหละ สุดยอดที่สุดเลย นะดีนะอันนี้ อีกข้อหนึ่งคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลจะเข้าไปสู่บริษัทใดๆคือขัตติยบริษัทพราหมณ์บริษัทคฤหบดีบริษัทหรือสมณบริษัท ย่อมองอาจไม่เก้อเขินอันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่3แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลนะคนมีศีลนี่ไปอยู่ในหมู่มิตรดีนะไปอยู่ในหมู่มิตรดีผู้มีศีลนี่เป็นไงจะอยู่หมู่มิตรดีตรงไหนตรงไหนก็ องอาจนะแก้วกล้าอาจหาญไม่เก้อเขิน ไม่เก้อเขินแก้วกล้าอาจหาญที่ไปอยู่อย่างสบายใจอย่างแก้วกล้าอาจหาญยังมีความสุข นะอย่าง องอาจไม่เก้อเขิน ก็ไปอยู่ได้นะอยู่ได้ไม่เก้อเขิน นะอันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่3แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล แต่คนไม่มีศีลไปอยู่เนี่ยไม่ไหวไม่ไหวนะมันจะเก้อเขิน นะจะเก้อเขิน นะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นคน มีศีลย่อมแก้วกล้าอาถรรพ์ ไปอยู่กับคนมีศีลก็แก้วกล้าอาถรรพ์ นะ อีกข้อหนึ่งคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ย่อมไม่หลงทำกาละอันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่4แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล นี่จะดูว่าใครมีศีลเนี่ยใกล้ตายนี่ก็สงบ ใกล้ตายก็เวลาตายก็ตายอย่างสงบได้ ตายอย่างสงบได้ไม่ได้หวั่นไหวอะไรพอรู้ว่าตายไปก็ดีกว่าเดิม ตายไปก็มีแต่สิ่งดีๆหนึ่งถ้ามีศีลระดับปรินิพพานก็ตายไปก็จบภาระไป เรื่องที่สองก็ไม่ปรินิพพานแต่ว่ารู้ว่าตัวเองปฏิบัติศีลลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นมาเนี่ยตายไปก็จะมีสิ่งดีเพิ่มขึ้นเพราะมี ปัญญารู้ว่าปฏิบัติดีในที่ใดๆณกาละใดก็จะให้ผลดีในกาละนั้นน่ะส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกที่37ข้อที่1698หลังจากเสียชีวิตก็ จิตก็สงบ พอรู้ว่าตายไปก็ไปสู่ดีที่มากขึ้นมากขึ้นอยู่ก็มีดีที่มากขึ้นมากขึ้น อยู่ก็ได้ทำดีมากขึ้นมากขึ้นแม้แต่จะ ตายไปก็จะมีดีมากขึ้นมากขึ้นคนเราก็มั่นใจนะก็จะมีความมั่นใจในชีวิต นะเพราะงั้นก็จะไม่หลงกระทำกาละนะหรือแม้แต่มีชีวิตอยู่นี่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตเป็นไง แม้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตก็จะนะ ก็จะจิตไม่หวั่นไหว จะมีสติ นะจะมีสติปัญญาจิตจะไม่หวั่นไหว จิตจะนิ่งจะสงบได้ มีเรื่องร้ายๆมาก็ไม่ได้กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวไม่ ทุบอกชกตัว นะไม่อึดอัดฟุ้งซ่านหดหู่ซึมเศร้า กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวไม่มีนะจิตก็จะสงบมีศีลเท่าไหร่จิตจะสงบมากเท่านั้นเท่านั้น มีศีลเท่าไหร่จิตก็จะสงบมากเท่านั้นเท่านั้น แม้จะมีเรื่องร้ายๆแม้จะต้องตายไปจากสิ่งที่ดีเจอสภาพร้ายๆจิตก็ยังสงบได้ เนี่ยละตรวจสอบศีลก็ตรวจอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าจะดูว่าใครมีศีลเนี่ยต้องคบกันไปนานๆแล้วดูตอนมีวิกฤต ดูตอนมีวิกฤต จิตใจที่นิ่งที่สงบตอนมีวิกฤตมีสติปัญญาได้จิตนิ่งสงบได้นั่นแหละคนมีศีล นั่นเป็นคนมีศีล สามารถควบคุมจิตได้ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้ สามารถควบคุมจิตตัวเองได้ แต่คน ไม่มีศีลหรือคนเอาแต่ใจตัวเองคนมีแต่เสพกิเลสเนี่ย โอ้โหเจอเหตุการณ์ร้ายๆนี่จะหวั่นไหวแรง หวั่นไหวแรงมีความโลภความโกรธความหลงแรงหวั่นไหวแรง มันจะเห็นชัดหวั่นไหวแรงเท่าไหร่ก็นั่นแหละ นะไม่มีศีลเท่านั้นเท่านั้นคนจิตนิ่งจิตสงบเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นแหละมีศีลมากเท่านั้นเท่านั้นศีลแท้ๆด้วยศีลที่เป็นอริยศีลศีลที่ถึงขั้นชำระกิเลสได้ศีลที่มีปัญญาปฏิบัติอย่างตั้งมั่นจนชำระกิเลสได้จริง สมบูรณ์ นี่คือความสมบูรณ์ของศีล อีกข้อหนึ่ง คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้าแห่งศีลสมบัติของคนมีศีล ใครมีศีลเท่าไรเท่าไรแม้ตายไปก็นะ เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ไปสู่สุขสู่ดีนะมีสภาพสุขสภาพดีให้อาศัย ในจิตของตัวเองนั่นแหละจิตของตัวเองนั่นแหละ วิบากดีของตัวเองนะสร้างสภาพดีๆให้ตัวเองได้อาศัย ดูครับคฤหบดีทั้งหลาย อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีลห้าประการเหล่านี้แล นะเนี่ยไปสอนนักการเมือง พระพุทธเจ้านี่แหละเอาธรรมะไปสอนนักการเมืองไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ใช่ยุ่งเกี่ยวหรอกนะไปเกี่ยวข้องและให้มันหายยุ่ง ไม่ได้ไปยุ่งกับการเมืองแต่ให้การเมืองนะหายยุ่ง ไปทำให้การเมืองหายยุ่ง <laughs> ไปเกี่ยวข้องกับการเมือง นะแล้วให้การเมืองนะหายยุ่ง นะโดยเอาศีลเข้าไป เอาศีลเอาสิ่งที่ดีเข้าไป นั่นแหละเพราะศีลการลดกิเลสการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเข้าไปในนักการเมืองเข้าไปได้มากเท่าไรเท่าไร ก็นักการเมืองก็จะทำประโยชน์ให้กับ ผองชนได้มากเท่านั้นเท่านั้น การคดโกงการ ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบรังแกก็จะน้อยลงน้อยลงหายไปหายไป นะก็จะมี การเกื้อกูลช่วยเหลือกัน มีความซื่อสัตย์เสียสละ เกื้อกูลช่วยเหลือกันมากขึ้นมากขึ้น นะนั่นแหละ นะจึงต้องเอาศีลเข้าไป นี่ภาพนี้เลยนะเนี่ยโอ้ปราบมารว่างั้นนะปราบมารภาพ สามนิ้วแบบนี้นะมีวงกลมด้วยนะโอ้นะ พระพุทธเจ้าใช้ปราบมารปราบมาร นะ ศีลสมาธิปัญญา สามเนี่ยศีลสมาธิปัญญาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ สามนี้ นะเนี่ยแหละสามชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปราบมารได้ นะศีลสมาธิปัญญา นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะสิ่งดีงาม นะปราบมารได้ นะก็อ้าวเอาศีลไปนั่นแหละเอาศีลสมาธิปัญญาไปปราบมารกัน นะ เอาละเดี๋ยวเราจะนะฟังเพลงคั่นรายการซะหน่อยนะแล้วค่อยมาฟังข่าวคราวต่างๆนะอ้าวเตรียมเพลงคั่นรายการนะอ้าวสาธุ เบรกซะหน่อยสักเพลงสองเพลง